ในการก่อสร้างทุกครั้งนะครับ เราจะต้องตรวจงานอย่างละเอียดนะครับ พี่เอมาตรวจงานตอนที่ช่างเนี่ย ใช้ไม้แบบหล่อเสา พอแกะไม้แบบออกมาปรากฏว่า เสามีความเบี้ยวนะครับ เนื้อปูนมีความเบี้ยวนะครับ ไม่ตรง แล้วก็ปรากฏว่าช่างไม่ได้เหลือเหล็กที่จะเผื่อไว้ เพื่อแทงทะลุคานขึ้นไปหล่อเสาชั้น2นะครับ ปรึกษาวิศวกรแล้วนะครับ วิศวกร ให้ความเห็นว่าควรจะต้อง เจาะแล้วก็ทุบเสาที่หล่อแล้วเนี่ย ลงมาประมาณ 1.50 เมตรนะครับ เพื่อ ทาบเหล็กขึ้นไปใหม่จากระยะ ครึ่งเสานะครับ ทาบเหล็กขึ้นไป อีกประมาณ 1.50 เมตรนะครับ เพื่อให้เหล็กเกาะกันเป็น เนื้อเหล็กเดียวกัน ระหว่างที่เราจะเทแบบเสาขึ้นไปใหม่นะครับ ช่างเนี่ย จะใช้ตัวลูกหมูกรีดเนื้อปูนให้เป็นรอยแยกนะครับ แล้วก็ใช้ตัวสว่านนะครับ ค่อยๆแยก เนื้อปูนทิ้งนะครับ ขั้นตอนนี้เราจะไม่ใช้ค้อนหรือว่าค้อนปอนอันใหญ่ๆ แล้วทุบทำลายเนื้อเสานะครับ เพราะว่า มันจะทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือน แล้วก็เสียหายไปถึง เนื้อเสาด้านล่างที่ยังต้องคงไว้นะครับ มันจะมีผลกระทบกับตัวความแข็งแรงของโครงสร้างนะครับ รถปูนนะครับ เทปูนหล่อแบบเสานะครับ โดยเราเองเนี่ยจะต้องตรวจสอบนะครับในเรื่องของ ตัวปูนที่จะใช้นะครับ อย่างตัวนี้ปูนที่จะใช้เทเสาเทคานนะครับ เราจะมีค่าความแข็งแรงอยู่ที่ 240 KSC นะครับ ซึ่ง KSC ก็ย่อมาจาก กิโลกรัม per square centimeter นะครับ ก็คือเป็นหน่วยของความหนาแน่นของตัวเนื้อปูนนะครับ ความแข็งแรงของเนื้อปูนที่ กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร นี้นะครับคือ น้ำยาที่จะใช้ผสานเนื้อปูนนะครับ เพราะเราเห็นว่าเราจะต้อง หล่อเนื้อปูน ที่จะเชื่อมต่อกับครึ่งเสานะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องใช้ตัวน้ำยาผสานเนื้อปูนนี้เพื่อให้เนื้อปูนเกาะกันดีขึ้นนะครับ ส่วนตัวบ้านสวนสำราญใจที่เรากำลังก่อสร้างกันอยู่นะครับ ขึ้นชั้น1เรียบร้อย เทเสาเรียบร้อยนะครับ ในสถานะต่อไปก็คือการขึ้นคานชั้น2นะครับ แล้วก็เทพื้นชั้น2ต่อไป แล้วมาติดตามความก้าวหน้าในการก่อสร้างบ้านสวนสำราญใจในคลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ